ว่าจังได๋ล่ะจ้ะ
เอาจังสีเด้อ ไข่ใหญ่ไข่หน่อยโอ้ย ผิดหวังจ้ะเต็มถาดเลย
โอ้ยตะก้อง
นี่แต่ไข่ใหญ่ๆจ้ะ ดุนกันจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบสองเมษายนหกแปดจ้ะมื้อนี้พาพี่พาน้องขึ้นภูขึ้นเขาจ้ะมารออัปเดตเรื่องว่าฝนตกบ่จ้ะ ไม้พิกัดมื้อนี้เขาบ้านสังหอมจ้ะพี่น้องฝนตกบ่แห้งจ้ะบ้านสังหอม ตอนสักฝนสิมาเอามดแดงที่เก่าจากไข่มดแดงมาดูมาชมกันจ้ะพอแล้วจ้ะ ทางใหญ่ๆเลย
มาเริ่มแย่กันเลยจ้า
เป็นอย่างไรครั้งแรก เป็นไง
อุ้ย
นี่ไงวะตะบอก ได้ยินแต่ใครหน่อย
ยังเพิ่นเห็นไข่ใหญ่อยู่จ้ะ
มีข้างในวะ เฮ้ยมีอยู่
อุ้ยมีไข่ใหญ่อยู่จ้ะ
มีอยู่ ใหญ่หน่อยเนาะ
จ้า
ฝนตกบ่
ไข่ดกเนาะจ้ะ
ยกให้ ยังไงเบิดเนาะ เจ้าฝนว่าไข่คนเป็นตัวนางเนี่ยตัวใหญ่ ฟูลงตารางกันนี่ ฟูลงเรื่อยๆเลยจ้ะ เป็นไงได้คู ต้องหันล่างวัด
โอ้
ที่เขาจะบอก
อุ้ย
ที่ใครเหรอ
มีจ้ะ
มีหลายเนาะ
โอนตูนแล้วจ้ะพุ่น อีกห้างหนึงจ้ะ ต้นเดียวมีสามห้างเนาะจ้ะ อยู่ลีๆพุ่นจ้ะ ไปต่ออีกข้างนึงน้ำกันจ้าต้นข้างๆกัน
เดี๋ยว
ใหม่กันนักจ้ะ
เป็นได้ตัวนี้ ลงคือสีตรง คือบ่ลง นี่ก็แหลมกันจ้ะ ไข่ใหญ่ไข่หน่อยบ่ ไข่งามเลย
จ้า แม่เพิ่นไปใส่เบิดจ้ะคือบ่หลายปานใดเนาะ
มีแต่ไข่ อุ้ย ขันไข่ใหญ่เบิดนี่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าไข่งามแฮง
บ่มีตัวแดงผสมแม่นเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ เฮ้ย
ไข่เป็นขาวงามแฮงจ้ะ
สวยเลย
มีฮอตเป้ง
รอบแรกก็บ่ผิดหวังจ้ะเต็มถาดเลย นี่งามๆเลยจ้า เป็นยังไง โอ้ตรง ตัวนี้ตรงล้วน
ตัวนี้ไข่ใหญ่ล้วนๆจ้ะ
ต้นห้างใหญ่ๆนะ โอ้ย ห้างเพิ่นหน่อยจ้ะ ตรงตรง หมดแล้ว ตะกบ ใคร ตรงนี้ตรงนี้
อู้อู้ อุ้ยคือเฮียลงเบิดจ้ะ
แห้งสุดแล้ว
ใหม่ก็สุดแขนพอดีจ้ะ โอ้ย ทางนี้ทรงนักๆจ้ะ
เอาของไป ตะกล้อง ไข่แบบงาม
อื
โอ้
ม
ย เจอแท้จ้ะ ลองรอบนี้จ้ะ จะไข่ยังไง เอาหลับมีห้างหน่อยจ้ะ ได้อยู่จ้าผม ห้างแบบใหญ่จ้ะไม่รู้น้ำกันสีเด็ดบ่นี่ สุดยอดแห้ง เอาเรื่องบ่ตะก็
เอาเลยจ้า
เฮียแล้ว
โอ้ย
เฮียแล้วตรงท้อง
ห้างน้อยหรือห้างใหญ่จะเฮียนี่
ยังไง จังไดตะก็
โอ้ย ผมเป็นสิหล่นถาดเฮาอยู่บ่คะจ้านี่ ค่อยๆเด้อจ้า
จังไดล่ะ
โอ้ย
ตะกองตะกองตะกองตรงตรง ตะกองจับไปไว้น้ำนี่
โอ้ยมุดขึ้นหลายเด้อจ้ะ
เร็ว
เอาเอา เอ้ยเอ้ย เอ้ยขึ้นตะกองวัดแล้วจ้ะ
ไปไหน ไปน้องไปน้องถอยถอย
นี่นี่มานี่จ้ามานี่
ไปไหนบ้านี่
เฮ้ย ว่าจังได๋ล่ะจ้ะหรือเฮาจะเอาใส่ถุงอันนี้เฮาอยู่ป่ะจ้ะ
แบบไร
แล้วสั่นออกเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะใส่ถุงยางดีกว่า
อึ๊บ นี่จ้ะ
เดี๋ยวเอาห้างหัวกันเนาะ
จ้ะ
มามามา ห้างใหญ่บ่ร้ายกันได้ อีห้างใหญ่สั่น อีพี่น้อง
เพิ่นเริ่มเป็นเป่งแล้วเนาะจ้ะ
เป็นไรเนาะสาวฝน
เล็มเอาใบใหม่เพิ่นออกก่อนแต่จ้ะ
ยันเฮียกับปอง
โอ้ย
พี่น้องถามว่าหมดหมดประกัดบ่ สุดยอดกัดเลยจ้ะ เอาจังสีเด้อ สีมาตะกองเนาะ
จ้ะอุ้ย
นี่เห็นน้ำข้างๆดอกใจอยากขึ้นเฮีย
ป้า ด
พี่น้อง นี่ก็พ้นสิเทออกให้เบิ่งเหมือนนี่ เสียงใครไงใครหน่อย เต็ม สุดยอดเลยจ้ะ
โอ้ ย ปวดแห้งจ้ะ
นี่มดแดงข้าแห้งมันนี่นะ อืม เอาเป่งก่อนจ้ะ มีทั้งเป่งไข่ไงไข่หน่อยเนาะ
จ้ะ
มันคือพร้อมกัน
บางไข่ก็เหมือนกันยังบ่ทันเต็มที่เนาะจ้ะ
อืม มีหลายหลุนแฮะ ขยันไข่บ่ไข่ใหญ่ไข่หน่อย เป่งนี่จังสิแก่ อืมผสมอีกแล้วจ้ะรอบนี้ มาเห็นน้ำกันจ้ะ ไปช่องใด อืมตะกล้อง
โอ้
อืม
ยเป็นเปงเนาะจ้ะ
อืม อืม ย่างเป่งเอาอีกก่อนสองห้า ขึ้น อืม โอ้เป็นเป่ง เอาตามตามติดดิน ตะกองเอ้ย ไรโคตร
โอ้ ย
เป่งก็พ่อเป่ง
โอ้ยไปเอามาแต่ไสอีกจ้ะ
ไกลไกลจ้ะถือแวนมาเลย มือเอินตะกองเลย เป็นเป่ง โอ้ยตะกอง แถมไข่ไหมให้น้ำเนาะ
จ้ะ
โอ้ย ก็นี่ นี่ก็โอ้ย อยากอยากเลย ดุนกันจ้ะ เป็นเลยตะกอง
โอ้ยเป่งคือกันจ้ะ
โอ้ยเนาะ ทั้งเป่งทั้งไข่
นี่เลยจ้ะ
เนี่ย รักรักเลย ตัวนี้
อุ
คือ้กันเนาะ
ย จ้ะ
แบบนัก เอาเปลี่ยนกันจ้ะ มันเป็นเป่งนี้เบิดแล้วจ้ะ สะพนบริมาโดนแล้วจ้ะแต่หลอบมากับสร้างกุ้ง มาสิมาซ่อมเบิ่งฝนตกหอดบ่จ้ะหอดอยู่จ้ะแต่ว่าบ่บ่ถึงขั้นแบบซุ่มแห้ง พอประมาณ เป่งจนแก่เบิดแล้วจ้ะ รอบนี้เป็นเป่งร้ายจ้ะ กันจ้ะห้างยังไงเป็นยังไง เลยตะกล่อง
บ่เห็นคือกันจ้ะ
ตรงตรงอุ้ย อุ้ย นี่ไม่ไหนที่ท้ายเลย เออตะกล่อง โอ้
เบิดแล้วบ่จ้ะ
โอ้เฮียเขาตา เฮียนี่ไหม ไปเบิดเลยผม เรียบร้อย นี่ค่ะข้างเดียว โอ้ตัวแม่ร้ายค่ะ ห้างหนึ่งจ้ะกำลังสีใหญ่ตัวนี้
หลายรุ่นนะจ้ะ
จ้ะ หลังรัง แต่ว่านักเนี่ยจ้ะ นักยังว่านักเงยบ้าง นี่ เป่งเป่ง
มาเบิ่งห้างหน่อยๆข้างทางเนาะจ้ะ
บ่ไหวเลย แล้วก็
สิเป็นจังใดจ้ะ โอ้ยมีใครเลยจ้ะ
มีไข่เสือ ว้าว โอ้ น้อยนิดจะมีไข่ นี่จ้าจ้ะ อืม ยังไงอยู่จ้ะ อืม เอา
มาเบิ่งนำกันจ้ะ
มีอะไรไหม หนักอยู่เลยแต่ก่อน
โอ้ หลายอยู่จ้ะ
เฮ็ดไงบ่ อยู่แล้วเนี่ยคือเบา เอาไปสองสามไข่จ้ะ จกเอาน้ำห้างหน่อยๆจ้ะ โอ้ยไข่งามๆจกเอาห้างหน่อยๆมีแต่ไข่ใหญ่ๆจ้ะ
มาลุ้นทางนี้นำกันจ้าสิเป็นจั่งใด
บ่จะบอก เงียบอยู่
มีจ้ะมีมี ค่อยเด้อจ้ะ ตรงจ้า
มันก็ที่ตกเพราะฝนจ้ะ ห้องมากเลย เป็นห้างเก่าคนเอาเนาะ
จ้า
มาดูกันได้เดี๋ยวจะยังอยู่ ใครยังอยู่นะ
โอ้
ฝากห้องเขามาแล้ว ต้นที่กัน ฝ่าห้อง ใครยังไง ดอกฝ่าห้องจ้ะฝ่าห้องหึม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 มาเลยว่าสิตกหรือบ่สักคนพันหูจ้ะ อ่าจ้ะไข่มดแดงไปต่อบ่ได้จ้ะฝนลงเม็ดแล้วจ้ะพิกัดบ้านสังหอมแต่บ่ทันแห้งปานใดเนาะ แต่ว่าก็มีลมได้ยินเสียงหมองแห้งหมองคออยู่จ้ะ
จ้า
แล้วเพิ่นอาจสิได้กลับบ้านเลยเด้อจ้ะ รอให้ฝนเซาก่อนแม่นจ้ะ
แห้งพอเปียกคนอยู่เนาะจ้ะ
คุณน่ะเสียงอื้อๆมาละ จ้าบรรยากาศฝนตกลิ้นสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปจากไข่มดแดงจ้ะว่าบ่สามารถไปต่อได้ มันวงเม็ดแห้งจ้ะ ไข่ผสมเนาะเพราะว่ามันเป็นเป่งจ้ะมันเริ่มเป็นเป่งแล้วบานสังหอมจ้ะ
จ้า
มาสุดยอดเลยจ้ะคุณได้บักหลายเลยจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยนะจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้ารุ่นในคลิปต่อไปว่าสฟนพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดอีกจ้าที่ส่งสิมายังเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า